ชาวราศีมังกรทุกท่านในช่วงนี้ก็เข้าสู่ในเดือนสิงหาคมแล้ว จึงมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆนานาที่ดวงดาวต่างๆก็ยังมีการโคจรโยกย้ายอยู่จึงทำให้ชาวราศีมังกรนั้นพบกับสิ่งที่ดีๆและมีการเปลี่ยนแปลงอีกต่างหากในเรื่องของดวงชะตาราศีของท่านนั้นบางทีบางครั้ง อาจจะอยู่ในที่จุดที่ลุ่มๆดอนๆแต่มาช่วงนี้จะพบกับ สิ่งที่ดีๆเข้ามาเกยในราศีของท่านในช่วงนี้ ชาวราศีมังกรนั้นจะทำอะไรจะมีความสำเร็จทั้งนั้นรวมถึงในเรื่องของการงาน การเงินนั้นก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยสนับสนุนท่านในช่วงนี้จะมีเพื่อนฝูงแนะนำให้ท่านไปทำงานที่ดีกว่าเดิมก็มีบางทีบางท่านนั้นก็ได้โอกาสย้ายงาน เอาไปทำงานที่เรียกว่าดีกว่าเก่าบางทีบางครั้งนั้นก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยส่งเสริม ให้ค้ำจุนให้ตัวของท่านนั้นไปทำงานที่ดีกว่าเดิมงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นก็ถือว่าเป็นงานที่ท่านชอบและก็ท่านเคยได้ผ่านมาแล้วทางนั้นก็รู้สึกว่าการทำงานนั้นท่านจะไม่ลำบากใจอะไรจะทำอะไรก็จะมีความโดดเด่นมีความรุ่งเรืองและมีการพัฒนาไปอีกมากมายการงานการเงินนั้นในช่วงนี้ก็ถือว่ามาพร้อมกัน บางทีบางครั้งนั้นเงินทองของท่านนั้นก็มีเข้ามาหาท่านหลายช่องทางการเงินนั้นรู้สึกว่าจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอในช่วงนี้ชาวราศีมังกรไม่ว่าท่านจะอยากได้อะไรในช่วงนี้ก็จะได้ถือว่าจะเป็นความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งในตัวของท่านในเรื่องของการงานบางทีบางครั้งท่านอาจจะได้งานต่างแดนก็ได้หรืออาจจะไปได้งานต่างจังหวัดการไปทำงานนั้นก็ถือว่า เป็นงานที่เรียกว่าท้าทายท่านทำแล้วอาจจะมีการ ที่เรียกว่าชื่อเสียงโด่งดังหรือว่าทำแล้วตัวของท่านนั้นจะประสบกับความสำเร็จอีกต่างหากบางทีบางท่านนั้นก็ไปเช้าเย็นกลับก็มีในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องการงานนั้นก็ถือว่ามีทำตลอดเป็นงานที่ยอดเยี่ยมเป็นงานที่ดีมีคนชักชวนนำพาให้ท่านไปทำงานที่โดดเด่นหรือว่าที่ดีบางทีบางครั้งนั้น ท่านทำงานอยู่กับงานบริษัทหรือว่างานห้างสรรพสินค้าอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ดีอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีรายรับเข้ามาหาตัวท่าน ท่านจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอย่างมากมายในเรื่องของดวงชะตาภายในช่วงของวันที่ 13 นี้ที่มี ดาว ต่างๆนั้นที่จะมีการโคจรเข้ามาหาท่านคือดาวพระเกตจะเข้าสู่ในราศีธนูจึงทำให้ราศีมังกรมีความโดดเด่นอีกต่างหากในเรื่องของชีวิตที่มีอยู่ทุกวันนี้ก็รู้สึกว่าสมบูรณ์ในเรื่องของ การงานการเงินนั้นก็มีความสำเร็จอยู่เสมอชาวราศีมังกร ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะเอ่ยปากอะไรกับใครหรือว่าไปติดต่อกับใครในเรื่องการงานการเงินก็จะมีความสำเร็จทั้งนั้นบางทีบางท่านนั้นท่านอยากจะไปเรียนหรือว่าไปเรียนต่อต่างประเทศหรือว่าไปต่างจังหวัดท่านก็จะได้เรียนในช่วงนี้ก็ถือว่ามีความสำเร็จทั้งนั้นการงานการเงินไม่ว่าท่านจะอยู่ในจุดไหนก็จะได้ เป็นจุดที่ดีเป็นจุดที่เรียกว่าท่านเคยอยากได้อะไรท่านก็จะได้ในช่วงนี้สำหรับในเรื่องของดวงชะตาชีวิตหรือสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวของเรานั้นก็อยู่ในจุดที่ดีคนที่เคยมีเรื่องมีราวกันในครั้งก่อนนั้น ในช่วงนี้ก็จะเบาบางลงไปเพราะว่าดวงชะตาของเราได้แข็งกล้าขึ้นมาอีกในช่วงนี้จึงทำให้ศัตรูทั้งหลายนั้นแพ้ภัยตัวเองบางทีบางครั้งนั้นก็หลบหนีเราไปบางทีก็จืดจางหายไป จึงทำให้ดวงชะตาของชาวราศีมังกรในช่วงนี้ประสบกับความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างบางทีบางท่าน นั่นอาจจะเปิดกิจการลงทุนการค้าขายอันนี้ก็ถือว่าดีท่านจะทำการค้าขายอย่างเจริญรุ่งเรือง ท่านตั้งร้านค้าขายที่ไหนก็จะมีคนไปอุดหนุนกันอย่างมากมายรวมถึงลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ก็จะให้การสนับสนุนท่านอีกต่างหากในเรื่องของการเงินก็จะมีเงินเข้ามาหมุนเวียนอยู่เสมอ จะทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้นในเรื่องของ โชคลาภดวงชะตานำพาในช่วงนี้ก็ถือว่าดีดวงของท่านนั้นจะดีคือหนึ่งท่านอาจจะได้มรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษอีกก็ได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกอย่างหนึ่งเราไม่จำเป็นต้องจะต้องไปถูกหวยหรือว่าไปรวยเบอร์อะไร ถ้าหากว่าเรา ทำงานได้เงินได้ทองมาหรือว่าได้มรดกตกทอดนั้นก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกอย่างหนึ่งของตัวเราก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาหากินของเราก็เจริญรุ่งเรืองอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกด้านหนึ่งการทำมาหากินนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนยอมรับว่าชาวราศีมังกรในช่วงนี้จะทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้น ในเรื่องของการงานก็รู้สึกว่าดีการเงินก็มีตามมาท่านจะมีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่ตลอดในช่วงนี้ท่านลงทุนอะไรไปท่านก็จะได้กำไรกลับคืนมาการเข้าหุ้นเข้าส่วนกับคนอื่นอีกเช่นเดียวกันอันนี้ถือว่าถ้าหากว่าเรามีความรู้อยู่บ้างเราไปเข้าหุ้นเข้าส่วนกับเขา ก็ถือว่าเราก็ได้กำไรมาอีกเช่นเดียวกันเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หมุนเวียนเข้ามานั้นก็มาด้วยน้ำพักน้ำแรงและมาจากกำลังของเรามาจากหยาดเหงื่อของเราเพราะฉะนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์มีค่ามากมายถ้าหากว่าเราจะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็หมั่นระมัดระวังให้ประหยัดหรือว่าให้อดออมมาไว้บ้างจะเป็นการดีการใช้จ่ายนั้นก็มีในช่วงของเดือนสิงหาคมปลายปลายเดือนนี้ท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างก็คือว่าจะต้องจ่ายของที่โน่นบ้างที่นี่บ้างบางสิ่งบางอย่างของเก่าๆอาจจะมีการชำรุด หรือว่าผุพังก็ได้เราก็จำเป็นจะต้องซื้อเปลี่ยนเพราะฉะนั้นการที่เราจะใช้จ่ายนั้นให้ท่านระมัดระวังสิ่งไหนไม่จำเป็นเราก็อย่าเพิ่งไปจ่ายถ้าหากว่าสิ่งไหนมันจำเป็นเราค่อยเปลี่ยนเราค่อยซื้อ เพราะฉะนั้นในเรื่องการใช้เงินนั้นให้ท่านระวังเขาไว้บ้าง การเงินการทองถึงจะมีรายจ่ายก็ไม่เป็นไรเรามี รายรับเข้ามาอยู่เสมอในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้รายรับของท่านก็จะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆท่านยิ่งทำงานท่านยิ่งขยันท่านก็ยิ่งมีเงินเป็นกอบเป็นกำเข้ามา เงินทุกบาททุกสตางค์นั้นก็จะหลั่งไหลเข้ามาเหมือนเดิมในช่วงนี้คนรอบข้างก็ให้การสนับสนุนรวมถึงคนรักหรือว่าคู่ครองของเราก็คอยเอาอกเอาใจช่วยอยู่เคียงข้างถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีอีกต่างหาก สำหรับในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านไปได้ดีไปได้อย่างโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดการเงินการทองท่านไม่ข้องขัดอะไรทั้งนั้นจะอยู่ในจุดยืนที่ดีสำหรับในเรื่องของเพื่อนบ้านหรือว่าเพื่อนฝูงในช่วงนี้ให้ท่านระวังอย่าใจร้อนจะทำอะไร หรือว่าจะพูดจาอะไรก็ให้ท่านใจเย็นๆเข้าไว้ถ้าหากว่าเราใจร้อนอาจจะแตกแยกกันก็ได้สำหรับเพื่อนฝูงหรือว่าบ้านใกล้เรือนเคียงในช่วงนี้ ท่านจะทำอะไรก็ให้ท่านทำใจเย็นๆเข้าไว้เพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะมีเหตุที่ต้องระวังอีกบ้าง ให้ท่านระวังเข้าไว้เรารู้ไว้ดีกว่าเราไม่รู้ในการดูดวงชะตาราศีของเรา ในครั้งนี้ ถ้าหากว่าสิ่งที่ไหนเราจะต้องระวังเราก็ต้องควรระวังสิ่งไหนที่เรามีโชคมีลาภเราก็กอบโกยเข้าไว้สิ่งที่ท่านจะต้องระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการคบคนเราไม่รู้ใจเขาเราเพียงแต่รู้หน้าว่าเขาเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นการคบคนในช่วงนี้ท่านระวังเขาอาจจะมีการมาหลอกลวงเราก็ได้บางทีบางครั้งนั้นเขามาพูดจาดีทำเป็นดีกับเราแต่ใจของเขานั้นอาจจะไม่ซื่อตรงกับเราก็ได้ในเรื่องของ การเงินการทองอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าใครมาขอหยิบขอยืมหรือมาไหว้วานให้เราเซ็นสัญญาค้ำประกันอะไรในช่วงนี้ก็อย่าไปรับปากรับคำเขาถ้าหากว่าเรารับปากรับเขา รับปากรับคำเขาถ้าหากว่าเราไปเซ็นหรือว่าเราไปให้เขาเขาหยิบเขายืมไปเราอาจจะเสียใจในภายหลังก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องการเงินการทองการเซ็นสัญญาค้ำประกันอันนี้ให้ท่านระวังเขาไว้ให้ดีถ้าหากว่าเราระวังเขาไว้อาจจะไม่มีเกิดขึ้นกับเราก็เป็นไปได้ ในช่วงนี้ก็ถือว่าการคบคนนี่เป็นที่สำคัญอย่าง ล้นทนหรือว่าระวังให้ดีในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินการทองทรัพย์สินอีกอย่างหนึ่งให้ท่านระวังอาจจะมีการหล่นหายได้ในช่วงนี้ในอาทิเช่นกระเป๋าสตางค์หรือว่าโทรศัพท์มือถืออันนี้ท่านระวังอาจจะมีการล่วงหล่นหรือว่าไปลืมเขาไว้ที่ไหนอันนี้ก็จะทำให้ท่านเสียทรัพย์ได้ในช่วงนี้นี่ก็เป็นเหตุที่ต้องระวัง ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านระวังเขาไว้บ้างจะเป็นการดีสิ่งที่ดีๆก็มีสิ่งที่ดีๆท่านจะมีเงินมีทองในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นยังไม่ ถึงจุดที่เรียกว่าเลวร้ายดวงชะตาท่านอยู่ในจุดที่ดีจะทำอะไรก็ให้ท่าน รีบลงมือทำได้เลยการเงินการทอง จะหมุนเวียนเข้ามาหาตัวท่านชาวราศีมังกรในช่วงนี้นับว่าเป็นโอกาสทองของท่าน ท่านจะหยิบจับอะไรก็ให้รีบทำได้เลย ในเรื่องของคนรักความรักในช่วงนี้เขาก็ดีเขาก็เอาอกเอาใจดีจะทำอะไรเขาก็ อยู่เคียงข้างเราหรือว่าเป็นที่ปรึกษากับตัวของเราในวันนี้ถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือว่าเป็นชายในช่วงของเดือนกันยายนท่านอาจจะพบรัก จะเป็นรักที่แท้จริงจะเป็นรักที่ดีสำหรับท่านในช่วงของเดือนกันยายนนั้นก็ถือว่าท่านยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้จะเจอเนื้อคู่ที่ดีต่อไปท่านอาจจะได้อยู่ร่วมกันและอยากอาจจะได้อยู่แต่งงานกันก็เป็นไปได้บางคู่บางครั้งนั้นอาจจะอยู่กันจนเฒ่าจนแก่จนถือไม้เท้ายอดทองกระบองในยอดเพชรท่านฟังคลิปของเรากันแล้ว ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังฟังกันแล้วถ้าหากว่าอันไหนดีก็กดติดตามไว้ถ้าหากอันไหนไม่ดีก็ให้ท่านเลื่อนผ่านไปก่อนก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่ท่านได้สละเวลาอันมีค่าของท่านนั้นเข้ามารับฟังในคลิปของเราในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีไม่ว่าท่านจะทำอะไรคิดอะไรก็ให้มีความสำเร็จทั้งนั้นจะคิดเงินก็ให้ไหลมากองจะคิดถึงทองก็ให้มีไหลเข้ามาจนท่วมเธอในงวดนี้ก็ขอให้ท่านถูกหวยเบอร์กันทุกคน ครับสวัสดี